สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลดีๆ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโล วัดอนาลโย จังหวัดพะเยา เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ หรือว่าบางท่านเรียกเหรียญแปะยิ้มนะครับ ซึ่งได้จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผม หลวงปู่ไพบูลย์เองท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดัง ที่มีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพศรัทธามากมายทั่วประเทศเลย บารมีของท่านไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งท่านก็เป็นพระสายวิปัสสนา สายกรรมฐาน สายพระอาจารย์มั่นนะครับ ซึ่งเคร่งในพระธรรมวินัย สำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาที่มีความรักความศรัทธาในตัวท่าน ได้ขออนุญาตจัดสร้างถวายนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็หลวงปู่ได้เมตตานะครับ อนุญาตให้จัดสร้าง และก็มีการปลุกเสกฐานจิตเป็นอย่างดีนะครับ แจกจ่ายให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับ ที่ไปร่วมงานฉลองอายุวัฒนมงคลของท่าน ห้ารอบ หกสิบ ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ หรือว่าท่านใดเข้าไปกราบท่าน ก็จะได้แจกแบบฟรีๆ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยม เหรียญรุ่นแรกแปะยิ้ม จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ได้ถอดแบบมาอย่างเป็นมงคลยิ่งนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเหรียญนะครับ สวยสดงดงาม ด้านหลังก็เป็นอักขระยันต์ท่านนะครับ ยันดวงมหาเศรษฐีนะครับ ซึ่งมีด้วยกันการจัดสร้างนะครับ มีด้วยกันสามเนื้อ เนื้อทองคำสร้างหกสิบเหรียญนะครับผม เนื้อเงินหนึ่งร้อยเหรียญ และเนื้อทองแดง สามพัน เหรียญนะครับ ก็ถือว่าท่านที่ไปร่วมงานนะครับ ฉลองอายุวัฒนมงคลของท่าน หกสิบ ปี ห้ารอบ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ถือว่าได้วัตถุมงคลดีๆ สิ่งดีๆ กลับมาบูชาติดเนื้อติดตัวกันเพื่อความสิริมงคลนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลรุ่นนี้ถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคล เจตนาการจัดสร้างที่ดี พิธีปลุกเสกฐานจิตดีเยี่ยมนะครับ ได้รับความนิยม เป็นที่เสาะแสวงหาของลูกศิษย์ลูกหา อยากได้มาครอบครอง อยากได้มาบูชาติดเนื้อติดตัวกันนะครับ ซึ่งออกแบบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่ ขนาดกำลังพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่ เด็กห้อยได้ผู้หญิงห้อยดีนะครับ เลี่ยมขึ้นมากำลังสวยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตัวกับผมได้นำเหรียญทองคำของท่าน หนึ่งในหกสิบเหรียญ ได้นำมาเผยแผ่ศึกษาร่วมกัน นะครับ แบ่งปัน สำหรับท่านใดนะครับ อยากได้วัตถุมงคลของท่านไปบูชาติดเนื้อติดตัวเพื่อความสิริมงคล นะครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมสุดๆนะครับเหนือทองคำ ทุกวันนี้ พบเจอได้น้อยมาก เป็นที่เสาะแสวงหาของลูกศิษย์ลูกหา ท่านเศรษฐีมหาเศรษฐี อยากได้มาบูชาติดเนื้อติดตัวกันเพื่อความสิริมงคล ก็ถือว่าเป็นเหรียญดีเหรียญดัง เหรียญที่มีประสบการณ์ และก็พบเจอได้น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับ